Tried to stay sober, tried to stay clean. Wake me when it's over, like a bad dream. Mama doesn't call.
สวัสดีครับผมเป็นเกมบิดนะครับผมวันนี้ก็มาเก็บการเกรียน Free Fire กันนะป่วน Free Fire อย่าเรียกว่าเกรียนเลยเกรียนมาใช้กับ RoV <laughs> วันนี้เราจะมีความฮาและความปั่นขนาดไหนก็ไปดูในเกมกันเลยครับเดี๋ยวเปิดไปกันก่อน ตอนนี้เราไปเจอตี้มาเกมที่แล้วนะครับผมไป
ภาคใต้ครับ
มาครับพร้อมแล้วครับ
ก่อนอะ
อ๋อ อยู่ชายแดนสามอะชายแดนสามภาคใต้อะ
พี่ๆชื่ออะไรกันนะครับ
อะไรนะ
ชื่ออะไรกันนะครับ
ผมชื่อเต้ครับ
พิตตี้
ถ้าไปจริงนะ
และน่ากลัวมากพี่นั่นอะ น่ากลัวมาก
ยะลาเหรอ
ครับผม
ไม่นะ ก็ปกติ
จะโดนรวบไปนะ
แต่แล้ว
ผมครับ
โอ้ย หลังมาพี่
โอ้ยหลัง
โอ้ยตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ย
ไม่ได้คิวเลย
เข้าหัวเฉยเลย
<laughs> ไม่ได้เล่นด้วยเกมเนี้ย ชุบเพื่อนอย่างเดียว
มา มายะลาได้พี่
หมอครับ เป็นหมอซะและ
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าจนใต้ ไม่มีแบบจนใต้
เราจะเงียบๆไปนะครับผมพอคุยอะไรเราจะตอบนะ เป็นคนที่ไหนกันนะครับ ถามก่อน
ฮะ
เป็นคนจังหวัดไหนอะครับ
คนอยู่จังหวัดยะลา
ผมอยู่นครสวรรค์อะ
ครับผม
แต่โคตรบ่อยอะ
ดูนะว่ามีใครเข้ามาไหม
มีคนอิสลาม
ขวามีตัวนึงครับ เราอ้อมซ้ายตามเพื่อนไปครับ เมื่อกี้เราก็ไม่ได้อะไรเลย ครับ
ในโกดังเก็บ
เราเหมือนเป็นหมอให้เพื่อนมากกว่าครับ เขาเล่นกันตึงมากนะ
เฮ้ยทางเพื่อนทางเพื่อนทางเพื่อนกำลังไปครับกำลังไปเติมครับ
โอ้ยแต่ละหนึ่งตัวพี่ แต่ละหนึ่ง
ครับผมครับ
เอาเลยผมกำลังช่วยอยู่
เฮ้ยไปเก็บ
เพื่อนเขา
<laughs> เย่เราได้ยิงแล้วนะครับ
เดี๋ยวเอาปืนให้ผมนะครับ
ครับครับ
ครับผม
คุณนะ
โอ้ยพี่เล่นเก่งมากเลยครับ โอเคเหรอคืออะไรอ่ะ อันนี้เล่นถึงกี่โมงกันนะครับ
อะไรนะครับ
เล่นถึงกี่โมงอะครับ
First blood.
เรียบฮะน็อก เอาอะอย่างเอาอะ ดูฮะ
Double kill.
บอกตรงเลยครับเพื่อนแบกเกมเนี้ยไม่ได้เล่นเองเลยโอ้โหโคตรเศร้า <laughs> อ่าฮ่าฮ่า เข้าใจดีมากเลยครับตีนี้ไม่มีการด่าเลยนะ ถือว่าสังคมเกมดีมาก ไม่ได้กด
เยี่ยมเลย
ครีนผมนะ เมื่อกี้เข้าหัวนะไม่แตก
First blood.
โอ้โห แม่งเห็นอีก จะมาเก็บเขาฮะ โดนน็อกเองเลย เซ็ง เดี๋ยว เอาเมื่อกี้ไม่บักก่อนเปิดอยู่ดีเปิดได้ยินหมดเลย แซดเลย ไม่บัก ถ้าเมื่อกี้เราไม่ฮัลโหลครับมีใครได้ยินไหม โอเคไม่ได้ยินละเมื่อกี้นะครับผมถ้าฮัลโหลครับมีใครได้ยินปะ ไม่ใช่ ได้ยินไหมฮัลโหลครับฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ ไม่น่าละเมื่อกี้ถ้าทุกคนไม่ได้ยินเสียงก็เป็นแปลกใจนะครับผม ไม่บั๊ก <laughs> ไม่ได้ยินเสียงคนในเกมไม่ต้องแปลกใจไม่มันบั๊กนะ ไม่มันบั๊กน่ะ
ที่เป็นคนนั้นเลยเยอะ
พี่เคยออก YouTube ไหมครับ เขาจะตอบหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้ย ไม่ขึ้น นี่ <laughs>
อยากกินท่อมไหมอยากกินท่อม
โอ้ยอุ้ยเป็นก่อนกันแล้วอะไรครับเนี่ยพระเจ้าพระ
อยากกินข้าวมาครับ น้องขอโทษ นั่นไงตรงตู้ตรงตู้ตรงตู้ตัวหนึ่งตู้ท้ายแล้ว
เพื่อนสั่งเกมมาแล้ว
กำลังไป
เพื่อนสั่งเกมฮะแต่เราไม่ได้แบกงง
เลย เยส
ไม่มันบั๊กนะ เซ็งเลยไม่บั๊ก เซ็งจังไม่บั๊ก
เอาละโปรเลย
ฮัลโหลมีใครได้ยินผมไหมครับ ทำไมมันบั๊กอะไม่มันบั๊กจนผมหลอนแล้วอะ
เพิ่งสร้างรหัสใหม่เหรอ
พี่เคยออก YouTube ไหมครับ เขาจะไม่ได้ยินผมนะ ทำไมมันบั๊กครับคุณดู ใช่ปะไม่บั๊ก พูดเอง
โน้ด้านหน้าผมหนึ่งตัว
ในเกมงง บอกตรง
มาช่วยหน่อยพี่สองตัวเลย
กำลังไปนะ
สามตัวเลย
ไปเติมให้ก่อนนะตอนนี้
แล้วนะ ขอบใจมากโอ้ช่วยเพลงว่า ด้านหน้าผมด้านหน้าผม โอ้ยตาย
เจ็บครับด้านหน้าเจ็บครับ
คนใช้หมวกทองว่ะ เออ
ลิงนี่โกงสุดแล้วนะผมว่านะ
ด้านหน้าพี่
เวลา
โอ้ ยิงไม่โดนเลยแม่ง สวยครับสวย
เย่ ได้ยิงแล้ว
แกเนี่ยเป็นไหน
น่าร้องไห้จัง ได้ยิงเฉย
โอ้ยด้านนี้อ่ะไม่ชอบเลย
เพื่อนบ้านเป็นคนที่ดีมากนะครับผมน่าจะเป็นเพื่อนบ้านเขาอยู่ยะลานี่หว่าไม่ใช่เพื่อนบ้าน
ใครมีไอวอลสนุก ขอไอวอลสนุกดิ
งง
เอาไอ้วอใครเอา
แต่เขาเป็นคนดีมากเลยนะครับผมสำหรับผม
เอา ไปว่าสั้นไปดิ
ไปเดี๋ยว ตามให้ไหมครับเราก็ไม่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับผมครับผมนายอยู่กับเราอะเราก็มีลูกเทียมเหมือนกัน เราอยู่แถวบ้านเรานะเดี๋ยวมันก็มาหา
ค่อยๆครับค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อยู่บ้านไม้ใช่ไหม
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนเธอที่เธอต้องการ แต่เธอไม่เคยต้องการอะไรครับเนี่ย เมาก็ไม่นอนได้เกมบิดตรงเนี้ย
โรงพยาบาลโดนหัวเม็ด
First blood.
โอ้โห
สวยสวย
ไม่ตาย เขาเก่งมากนะคนนี้ผมยอมรับเลย
เฮ้ยคุ้มยานะโอ้โห
Double kill.
เก่งมากเก่งมาก เขาคมนะสำหรับผมเขาคมมาก ตัดมาที่เกมบิดฮะไม่คมเลยเลย นะครับลูกสอง ต่อครับพี่ ครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับพี่ ได้ยินไหมครับ
ฮัลโหลครับ
ครับพี่เคยออก YouTube ไหมครับ
เยี่ยมเลย
ครับเฉย
ไปไปไป
เราจะเฉลยประมาณ2เกมครับผมจะทำอย่างนี้ตลอดนะ เฉลยเอาไว้ ไม่หรอกโก
ตรงที่มันเกิดอะครับตรงที่มันเกิด นายนายนายระวังนะ ตรงที่มันเกิดมีสองตัวครับ ตัวผู้หญิง สวยครับสวยครับ
ได้คิวแล้วภูมิใจเลย Very good Format เหรอครับผม เปลี่ยนปืนดีกว่าเอาเป็น AK AK ที่อัพมาวันนั้น ซื้อกอดสามอะหมวกไม่ต้องซื้อจริงๆก็ต้องใส่หมวกนะ แต่เราไม่ใส่อะเราไม่ชอบใส่หมวกมันร้อนนะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรเกมนี้เลย ผมเล่นเกมนี้ผมเจอเพื่อนบ้านมาหลายคนนะเขาเป็นคนดีมากเลยตัดมาที่เด็กไทยครับเปิดไมค์เสร็จแม่งด่าผมเลย โคตรเซ็งอะเนี่ย มันด่าผมไม่ว่าหรอกแม่ง ด่าถึงบิดามารดาเนี่ย งง เฮ้ย ไปตามไปหน่อย ว้าว
First blood.
อีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ยังไงครับ
Double
ยังไง
kill.
ไม่ได้ทำอะไรเลย
จริงฮะอย่างที่เพื่อนบอกเลยฮะไม่ได้ทำอะไรเลย เราจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ700 Subscribe นะครับผมวันนี้อัดคลิปนะ ขอบคุณครับ